เราเนี่ยทำไมเราไม่ซื้อประกันนะถ้าเราซื้อประกันสุขภาพ ซื้อประกันไปจ่ายให้กับบริษัทประกันไป มันก็เป็นวิธีในการซื้อประกัน เรื่องความคุ้มครองเวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยหรือเสียชีวิต ได้รักษาฟรี หรือลูกหลานได้มรดก ได้เงินจากการประกันการเสียชีวิตของเรา แต่การประกันสุขภาพที่ดีที่สุดก็คือวันนี้ เรียนรู้ผลิตภัณฑ์เสริมสุขภาพ แล้วก็บริโภคผลิตภัณฑ์เสริมสุขภาพบางอย่างที่ฟื้นฟูร่างกายของเราตามความต้องการของเรา จ่ายเดือนหนึ่ง 1,000 บาท 2,000 บาท เพื่อดูแลสุขภาพมันคุ้มกว่าการที่จะต้องไปรักษาในโรงพยาบาล แล้วก็สุดท้ายไม่มีทางที่ซื้อสุขภาพกลับคืนมา และเดี๋ยวนี้โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยแต่ละแห่งเนี่ยค่าใช้จ่ายก็สูงมากๆด้วย เราถ้าพอมีเงินทองหน่อยเนี่ยเราก็อยากมีคุณภาพชีวิตที่ดี ไม่อยากไปรอคิวนะครับ ไปเจอแพทย์ในโรงพยาบาล โดยเจอแค่ 2 นาทีเท่านั้นเอง ในโรงพยาบาลของรัฐ เราอยากไปโรงพยาบาลเอกชน ค่าใช้จ่ายสูงมากนะครับ อยู่ ICU คืนนึงเราอาจจะหมดเงินทองไปนะครับแสน200,000นะครับหรือ300,000อยู่1อาทิตย์หมดไปล้านกว่าอย่างเงี้ยถ้าเราป่วยเป็นโรคเรื้อรังบางอย่างเนี่ยรับรองครับว่าคุณภาพชีวิตของเราจะแย่ลงทันที ผมจึงอยากให้นะครับทุกๆคนเนี่ยที่วันนี้มองหาโอกาสของ Success More มองหาโอกาสทางธุรกิจ Success More เราพร้อมมากๆครับ เรามีสินค้าที่หลากหลาย เราส่งมอบคุณค่าทั้งสุขภาพที่แข็งแรงบวกกับเป็นฮีโร่ที่จะทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มมากขึ้นคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ดังนั้นเนี่ย เข้ามาเรียนรู้กับโอกาสทางธุรกิจของ Success More ที่นี่ เราลงทุนน้อยมากๆครับ ลงทุนสมัคร 300 บาทเรา